สแกนข่าวร้อน สกัดข่าวลวง ล้วงลึกความจริง สวัสดีครับ ผมสกรกฎยอดชัยกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้ประเด็นการเมืองของประเทศไทยเรานั้นร้อนฉ่าไม่แพ้อากาศบ้านเรากันเลยทีเดียวนะครับ โดยประเด็นที่กำลังเป็นที่คึกคักสุดๆ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงสนามของนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ หรือว่ารุ่นใหม่ที่ลงไปปะทะกันนะครับ การฟาดฟันกันด้วยนโยบายสำคัญสำคัญของพรรคแต่ละพรรค การลงพื้นที่ไปหาเสียงของพรรคต่างๆนะครับ หรือจะเป็นการดีเบตผ่านตามรายการต่างๆ เพื่อจะเป็นการโชว์จุดเด่น หรือว่าโชว์กึ๋นของตัวแทนของแต่ละพรรคก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยของคนไทยทั้งในและต่างประเทศกันเลยทีเดียว ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ เราก็จะได้ใช้สิทธิ์นะไปหย่อนบัตรเลือกตั้งนะครับ ไปเลือกพรรคที่ใช่เลือกคนที่ชอบของเราเข้าไปในสภากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สแกนข่าวร้อนก็เลยได้มีการรวบรวมเอาเรื่องที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้เดี๋ยววันนี้เราไปสแกนกันครับ คุณผู้ชมครับในการเลือกตั้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เราต้องมีการรู้เรื่องอะไรก่อนที่จะไปเลือกตั้งเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่เราต้องรู้เลยณตอนนี้นะครับก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยเขาได้เปิดให้ทุกคนนะครับที่มีสิทธิ์ออกเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเข้าไปตรวจสอบรายชื่อได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับหรือว่าเลือกตั้งนอกเขตเอาไว้อย่าลืมนะครับรีบเข้าไปตรวจสอบรายชื่อกันนะครับว่าต้องเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่ไหน ซึ่งวิธีการตรวจสอบเองก็ทำได้ง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับตามลิงก์นี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือจะเข้าไป search ใน Google ง่ายๆเลยนะครับ search ด้วยคำว่าตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจากนั้นพอมันเข้าไปหน้าเว็บไซต์ปุ๊บนะครับก็เข้าไปที่ปุ่มการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรานะครับพอกรอกเสร็จปุ๊บบนหน้าจอก็จะขึ้นมาเลยนะครับเป็นข้อมูลในการเลือกตั้งของเรานะฮะมีทั้งชื่อสกุลของเราเขตการเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งสถานที่เลือกตั้งที่เราต้องไปรวมไปถึงลำดับที่ในบัญชีรายชื่อเอาไว้อย่างครบถ้วนทีเดียวง่ายๆคุณผู้ชมถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับนั่นก็คืออย่างแรกที่เราต้องรู้ในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับส่วนอย่างที่สองนะครับที่เราต้องรู้ก็คือในการเลือกตั้งรอบนี้จะมีบัตรเลือกตั้งให้คุณผู้ชมสองใบเข้าไปในคูหานะครับใบแรกนะครับก็คือใบสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ ใบสีม่วงจะเป็นการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะครับหรือว่าสสที่ดูแลในพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยนั่นเองนะครับใบนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับในแต่ละช่องเนี่ยจะมีอยู่สองช่องเท่านั้นนะครับก็คือช่องแรกเนี่ยจะเป็นหมายเลขของผู้สมัครนะครับและอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องว่างๆสำหรับให้เรากากบาทนะครับโดยในใบสีม่วงนี้จะมีความแตกต่างจากใบสีเขียวนะครับตรงที่จะไม่มีชื่อของผู้สมัครไม่มีภาพของผู้สมัครสสนะครับและก็ไม่มีโลโก้ของพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปในคูหาต้องจำหมายเลขของสสในพื้นที่บ้านของคุณผู้ชมให้ดีๆเพราะคุณผู้ชมต้องไปกากบาทให้ตรงในช่องนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือใบแรกสีม่วงนะครับต่อมานะครับเป็นใบที่สองเป็นใบสีเขียวแบบนี้เลยนะครับเป็นการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อหรือ Party List นะครับใบนี้จะง่ายขึ้นคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าใบนี้จะมีสัญลักษณ์อยู่ครบเลยนะครับมีสัญลักษณ์นะมีโลโก้ของพรรคการเมืองนะครับมีชื่อพรรคการเมืองนะครับรวมไปถึงหมายเลขของพรรคการเมืองปรากฏชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูให้ดีกาให้ถูกช่องก็แล้วกันนะครับของบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบนะครับ <coughs> ผ่านไปสองเรื่องแล้วนะครับมาต่อกันที่เรื่องที่สามที่เราต้องรู้นะครับก็คือเรื่องของการแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งซึ่งอย่างที่เราทุกคนนะมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งสำคัญที่จะบันทึกลงในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานะครับมีหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเลยทำให้ทางกกตเนี่ยเขาเลยได้ชวนชวนเอ่อเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ใสสะอาดที่สุดกกตนะครับเขาได้เปิดช่องทางการรับแจ้งเบาะแสทุจริตสำหรับใครที่ไปพบเห็นนะการกระทำทุจริตหรือว่าผิดกฎการเลือกตั้งนะครับอย่างเช่นไปแจกเงินนะไปแจกสิ่งของต่างๆนะครับสามารถแจ้งไปได้เลยนะครับผ่านทางสามช่องทางนี้เลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็คือการส่งหลักฐานการทุจริตไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าตาสับปะรดนะรูปร่างหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับช่องทางนี้เนี่ยผู้แจ้งสามารถที่จะส่งหลักฐานได้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความเป็นภาพเป็นเสียงเป็นไฟล์วิดีโอได้ทั้งหมดนะครับโดยคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้นะครับทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือจะเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับได้ทางผ่านทาง Google Play นะครับแล้วก็ App Store ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือช่องทางแรกนะครับส่วนช่องทางต่อมานะครับเป็นการรับแจ้งเหตุการณ์ทุจริตนะฮะผ่านไปที่ศูนย์รับแจ้งเบาะแสทุจริตเลือกตั้งนะครับหมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด หก ศูนย์นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เก้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด ห้า แปด ก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนการแจ้งเบาะแสทุจริตช่องทางที่สามนะครับก็คือรวบรวมหลักฐานที่คุณผู้ชมมีนะครับหรือที่คุณผู้ชมสะสมเก็บเอาไว้นะครับแล้วเดินทางไปแจ้งได้เลยนะครับที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะประจำจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่หรือจะของเป็นของกรุงเทพมหานครก็ได้เพียงแต่รวบรวมหลักฐานเอาไว้ให้ครบก็แล้วกันนะครับโดยในการแจ้งเบาะแสทุจริตนั้นนะครับนอกจากจะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้โปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมถูกต้องที่สุดแล้วนะครับผู้แจ้งเองยังมีโอกาสได้รับเงินแบบจุกๆกันด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าทางกกตเขาได้ประกาศไว้เลยว่าผู้ใดที่แจ้งเบาะแสการทุจริตในการเลือกตั้งสสครั้งนี้ มีเงินรางวัลมอบให้นะครับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลนะครับหรือว่าความสำคัญของข้อมูลที่คุณผู้ชมส่งไปให้ทางกกต.เขาด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับประชาธิปไตยอยู่ในมือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงเลือกตั้งลงคะแนนเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบกันเยอะๆด้วยนะครับทั้งในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้นะครับและในช่วงของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับในการเลือกตั้งทั่วไปเพราะฉะนั้นรักษาสิทธิ์ของตัวเราเองด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือสแกนข่าวร้อนในค่ำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ที่ชื่อว่า News NBT ทู เอช ดี นะครับหรือ search ไปเลยคำว่าสแกนข่าวร้อนแล้วคลิกลิงก์ต่อไปได้เลยครับและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ